อ้าวอ้าวเตรียมปิดไฟเตรียมปิดไฟเร็วๆ
ไม่ต้องปิดก็ได้ไม่แค่นี้ก็สว่างแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวความเดี๋ยวความ
ฮะ โอเคยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นแป๊บนึง
โอเคยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอา
อ้าว อ้าวไอ้ตาสีลุกขึ้นปิดไฟ
ไปอยู่ข้างที่หมด
ปิดข้างนี้ตาสีลุกขึ้นปิดไฟ
ข้างหลังอะ
เร็วเร็วเร็วไฟมันจะนี่ก่อน
เอาเลยเอา
อ้าวปิดก่อน
อุ้ย
อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you
เลิกงี่เง่าเลย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเร็วเป่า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 วู้
ปล่อยหมดเลย
วู้วู้ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงเย
โอ้ย
อ่า
้
ไปอธิษฐานเลย
ว้าวอธิษฐานไหมลูก
ไม่ได้แล้ว
อธิษฐาน <laughs> อธิษฐานทีหลังก็ได
จังหวะเขาร้องเพลงต้องอธิษฐาน้
อธิษฐานทีหลังก็ได้โอเค
แต่ขอให้เลิกงี่เง่าก็พอแล้ว
ขอให้เลิกงี่เง่า
ไม่มีวันแน่นอน
เอา
อ้าวอ้าวเอาเทียนออก
เอาเอาแปลมีดมาให้เขา
เอามีดมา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 
ต้องตัดเหล็กนานก็เอาไว้
งานวันเกิดใบหม่อนนะคะปีนี้อายุสิบเอ็ดขวบค่ะ
เออนี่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 รอแล้วเนี่ย
อืม โอเคครบถ้วนกระบวนความ ไหนดูดูดูคนที่มางานนะคะ น้องใบหม่อนค่ะพ่อสีค่ะ
แม่วันหลังปักเล่มเดียวพอ
<laughs> พ่ออ้อมแม่หญิงอยู่กันครบน้องหมู
เอาเอาเอามีดมาให้เขา
พี่บีอาน้องปู่ย่า ไอคิวไอเดียไอเดียอยู่โน่นบ๊ายบายคบกันโอเคขอให้ใบหม่อนมีความสุขนะลูกนะ
มันรู้ก็ถึง